เรียนรู้กันมาว่าถ้าวัตถุโตสม่ำเสมอแบบนี้จุดศูนย์กลางมวลของระบบเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางของวัตถุนะคะแต่ถ้าในระบบนั้นมีมวลหลายๆก้อนมีวัตถุอยู่หลายๆก้อนที่เป็นแบบนี้นะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าจุดศูนย์กลางมวลของระบบนั้นมันจะอยู่ที่ตำแหน่งใดของระบบค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะในนี้ในสูตรเนี่ย เอ้ในสูตรเนี่ยในรูปนี้จะมี ระบบที่ประกอบไปด้วยมวลย่อย มวล เอ็ม หนึ่ง มวล เอ็ม สอง มวล เอ็ม สาม และมวลใดๆซึ่งอาจจะมีมากกว่าสามก็ได้ให้มันถึง เอ็ม เอ็น เลยลูกนะคะโดยแต่ละมวลนั้นไปอยู่ตำแหน่งต่างๆกันบนแกน x y โดยให้ x y เป็นตำแหน่งอ้างอิงพบว่ามวล เอ็ม หนึ่ง เนี่ยอยู่บน แกน x ที่ตำแหน่ง x หนึ่ง อยู่ บนแกน y ที่ตำแหน่ง y หนึ่ง เอ็ม สอง ก็ x สอง y สอง เอ็ม สาม ก็ x สาม y สาม เอ็ม เอ็น ก็ x n y n นั้นเวลาเราอยากจะรู้ว่าไอ้มวลเนี้ยที่มันกระจายอยู่ในเนี้ยจุดศูนย์กลางมวลที่มันวางตัวอยู่บนแกน x มันอยู่ตรงไหน เราก็พบว่ามันอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม นะคะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เนี่ยเราก็จะรวมกันอยู่ที่เรียกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม กับบนแกน y จะมารวมกันอยู่ที่ วาย ซี เอ็ม โดย เอ็กซ์ ซี เอ็ม หาได้จากเอา เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอามวลของมันเนี่ยคูณกับระยะห่างจากแกน x แล้วก็มวลที่สองจากแกน x มวลที่สามจากแกน x ไปเรื่อยๆมีสามก้อน ก็บวกแค่สามก้อนมีสี่ก้อนก็บวกแค่สี่ก้อนหารด้วยจำนวนมวลทั้งหมดที่มาวางอยู่ในระบบมาบวกกันนะคะถ้าเป็น พิกัดบนแกน x เราก็เรียกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม บนแกน y ก็เรียกว่า วาย ซี เอ็ม เวลาเราหาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะพบว่า จุด ซี เอ็ม ของระบบเนี่ย ก็คือ เราตอบอย่างนี้นะคะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม กับ วาย ซี เอ็ม โดย เอ็กซ์ ซี เอ็ม เนี่ยหาจากสูตรนี้ วาย ซี เอ็ม หาจากสูตรนี้ นะคะ ลองดูตัวอย่างเนาะถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครูขอลบก่อน ได้ทีเดียว ตัวอย่างที่หนึ่งในระบบนี้มีวัตถุกี่ก้อนลูก ในระบบนี้มีวัตถุกี่ก้อน
สาม
อ่ะสามก้อนนะคะสามก้อนแล้วเราวางตัวอยู่บนแกน
มีสามก้อนครับ ก้อน
x y เราจะต้องมาหาก่อนว่าในสามก้อนนี้จุดศูนย์กลางมวลของมันน่ะทั้งระบบนี้อยู่ตรงไหน โดยที่เราจะต้องรู้จุดศูนย์กลางของมันที่แต่ละตำแหน่งของแต่ละก้อนด้วยเรามาดูอันแรกก่อน ที่มวล m นะคะมวล m อยู่บนแกน x ที่ตำแหน่ง A ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราก็เขียนว่า A อยู่บนแกน y ที่ตำแหน่ง A เช่นเดียวกัน
A
เพราะฉะนั้นอันนี้ทำหน้าที่เป็น x หนึ่ง อันนี้ก็ y หนึ่ง เข้าใจที่ครูพูดนะ
เข้าใจครับ
นะคะอ่ะต่อไป สอง เอ็ม x เป็นเท่าไหร่ลูก อยู่บนตำแหน่งของ
X เป็น A
A y เป็น
A
y เป็น
Y ไม่ สอง A ครับ
สาม เอค่ะ
หรอ อ่ะ
เพราะว่าแค่นี้มัน สอง เอ เราต้องวัดจากนี่ขึ้นไปใช่ไหม
อ๋อ
วัดจากนี่ขึ้นไปเนี่ย
ครับ
เราต้องวัดเทียบ ถ้าเราหาตำแหน่งบนแกน y ต้องวัดจากแกน x ขึ้นมา ซึ่งมันวัดจากนี่ขึ้นไปถึงจุดที่มันอยู่เนี่ย ก็ไปตรงกับแกน y ที่ตำแหน่งนี้ ซึ่งตั้งแต่นี่มัน a ประตูรวมอีก สอง เอ ก็เป็น สาม เอ ไง ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ่าต่อไป
เข้าใจครับ
ไปดูของ สาม เอ็ม บ้าง สาม เอ็ม ตำแหน่งของมันคือ x เป็น
X เป็นห้า A สี่ A
x เป็น ห้า เอ ห้า เอ ค่ะ เพราะว่าจากนี่ถึงนี่แค่สี่แล้วมันต้องวัดจากนี่มาใช่ไหม มันต้องวัดจากนี่มา
อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้ว
ใช่ไหมมันต้องวัดจากนี่มานะ เข้าใจนะ เข้าใจไหมฮะ อ่า นะคะ ห้า เอ แล้ว y คือเท่าไหร่ลูก เท่ากับ สอง เอ็ม ไหม
เท่ากันครับ
เท่ากันก็คือ สาม เอ ทุกคนบอกได้แล้วนะคะ อ่า โอเค เรามาหาศูนย์กลางมวลของระบบกัน โดยที่เริ่มต้นจาก เอ็กซ์ ซี เอ็ม ในนี้มีมวลสามก้อน มันก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เอ็กซ์ สอง นี่คือสูตรมันก่อนนะคะ แล้วก็ เอ็ม สาม เอ็กซ์ สาม หารด้วยมวลทั้งหมดบวกกัน มวลทั้งหมดบวกกัน แทนค่าค่ะ เอ็ม หนึ่ง ในที่นี้ของเราคืออะไร
M หนึ่งคือ A
เอ็ม หนึ่ง ไม่ใช่ เอ็ม หนึ่ง คือเราเป็นมวลที่ชื่อว่าอะไรคะ เอ็ม หนึ่ง ของเรา เอ็ม หนึ่ง หมายถึงมวลก้อนที่หนึ่ง เอ็ม สอง ก้อนที่สอง เอ็ม สาม ก้อนที่สามค่ะ ซึ่ง เอ็ม หนึ่ง ในนี้ของเราคือ M ใช่ไหม มวลเรามีสามก้อนไง
อืม
M สอง M สาม M ไงลูก
ใช่
อ่า นะคะ
ครับ
ถ้าเราให้ เอ็ม หนึ่ง คือ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง ของมันคืออะไรอ่ะ
A
x หนึ่ง ของมันคืออะไรคะ
เอ
คือ A x หนึ่งคือ
เอ
A อ่ะ เอ็มสอง
A
อ่ะลูก เอ็ม สอง คือ
สองเอ็ม
คูณ A เหมือนกัน
สองเอ็ม
สอง เอ็ม คูณกับ x สอง ของมันคือ
A
A บวกกับก้อนที่สามคือ สาม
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 เอ็ม
M
เอ็ม
x ของมัน
เอ็ม
บวก
คือ
ห้าเอ
ห้า A
ห้าเอ
ดีมาก
เอ
หารด้วย หารด้วย m บวก สองเอ็มบวก
สองเอ็ม
สาม เอ็ม ใช่ไหมคะ อ้าว หาออกมาได้ ข้างบน เอาเนี่ยตัวมันจะมีตัวประกอบร่วมเหมือนกันคือ เอ็ม เอ เหมือนกันหมดเลยเพราะนั้นเอาตัวเลขคูณกันอันนี้ก็ห้า สาม สิบห้า สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็น สิบแปด ใช่ไหมสิบแปด เอ็ม เอ หารด้วยหก เอ็ม เอ หก เอ็ม มันก็เลยเหลือ สาม เอ นะคะได้ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ออกมาละ ต่อไป วาย ซี เอ็ม วาย ซี เอ็ม ก็เปลี่ยนสูตรเหมือนเดิมเปลี่ยน x เป็น y เปลี่ยน x เป็น y ค่ะ y นะไม่ใช่ตัว x หารด้วย m หนึ่งบวก m สองบวก m สาม อ่ะแทนค่าลูก m หนึ่งเหมือนเดิมคือ m คูณกับ y ของมันคืออะไร
หนึ่ง เอ
y ของมันคือ
เอ
a บวกด้วย
สองเอ็ม
สองเอ็ม
สองเอ็มคูณ
สอง
ด้วยเอ
สาม
คูณสาม
สาม
เอ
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 สาม เอ บวกด้วย สาม เอ็มคูณ
สามเอ็มคูณสามเอ
สาม
สามเอ็ม
สามเอ
เหมือนกัน นะคะ หารด้วย m บวก สอง เอ็ม บวก สามเอ็ม
เอ็ม
อันนี้ทั้งหมดเป็น สิบหก เอ็ม เอ ใช่ไหม
ส่วนด้วยหก เอ็ม
ก็เป็นเป็น สองจุดหกเจ็ด เอ นะคะ สองจุดหกเจ็ด เอ เราได้คำตอบแล้ว เพราะฉะนั้น จุด ซี เอ็ม ของ ระบบมวล คือ วงเล็บตรงนี้นะคะก็เป็นเอา x มาก่อนก็เป็น สาม เอ กับ สองจุดหกเจ็ด เอ
เสร็จ
เข้าใจไหมคะตัวอย่างนี้
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
อย่างในข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาใส่แกน x แกน y มาให้เรา เราก็ทำได้ง่ายแต่บางข้อเนี่ยเขาไม่ใส่แกน x แกน y มาให้เรา เช่นรูปข้อนี้ นะคะ อันนี้ครูลืมลบนะทำไปเมื่อกี้ต้องทำใหม่มันคนละห้องก็ต้องเขียนใหม่ ตืดอ่ะข้อนี้ไม่บอกแกน x แกน y มาให้เราเลย เราก็ไปใส่ของเราเอง นะคะโดยการวาดรูปก่อนว่ามวล m ห้ากิโลกรัมกับยี่สิบห้ากิโลกรัมอยู่ห่างกันสามเมตรซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าอยู่ห่างกันสามเมตรในแนวไหนเราสมมุติว่าให้มันห่างกันสามเมตรในแนวระดับก็แล้วกัน อันนี้เป็นห้ากิโลกรัม แล้วก็อันนี้ยี่สิบห้ากิโลกรัม นะคะการหาศูนย์กลางมวลนักเรียนอย่าลืมนะเราต้องใส่ x กับ y ตรงนี้ห่างกันสามเมตรลูก วิธีการก็คือนักเรียนก็ไปใส่แกน x แกน y เข้าไปโดย ครูให้แกน x เอ่อแกน y ทับอยู่บนเส้นนี้เลย อันนี้คือแกน y แล้วก็เส้นนี้ก็คือแกน x นะคะ งั้นเราก็จะบอกตำแหน่งของ ห้า กิโลกรัม ตรงนี้ x ก็เป็นศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
y ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมลูก
ใช่
อันนี้ x เป็นเท่าไหร่
X เป็นสาม
x เป็นสาม
จุด
สาม
เมตร y เป็น
วายศูนย์ครับ
Y เป็น
y เป็นศูนย์สังเกตว่าค่า y มีไหม
ไม่มี
ไม่มีดังนั้น วาย ซี เอ็ม ในที่นี้ก็เลยเป็นเท่าไหร่
Y C M ก็เป็นสามกับหกครับ
ไม่วาย
ศูนย์
ซี เอ็ม เป็นเท่าไหร่ต้องตอบศูนย์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ศูนย์
เพราะ y มันเป็นศูนย์
ศูนย์
y คูณอะไรก็ต้องได้ศูนย์ใช่ไหมคะ มันก็เลยเหลือแต่ x อะไรคะ
ค่ะ
เหลือแต่อะไรคะ
เลย
สามเอ็ม
เอ็กซ์ ซี เอ็ม ใช่ป่ะ ใช่ไหมเหลือแต่
ใช่ครับ
เอ็กซ์ ซี เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ครับ
นักเรียนจำสูตรได้ไหมเมื่อกี้นี่ ค่าวาย
จำได้
ซี เอ็ม มันต้องเอามวลคูณ y แต่ y ทุกตัวมันเป็นศูนย์หมดเลยอะข้อของเราเมื่อกี้ y มันเป็นศูนย์หมดเลยเห็นป่ะเนี่ย
ใช่
ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เพราะนั้น วาย ซี เอ็ม ก็เลยไม่มีมีแต่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม เราสังเกตง่ายๆก็ได้เพราะว่าวัตถุนี้มันวางตัวในแนวระดับมันก็เลยมองมันมีเฉพาะแต่แนวระดับแนวดิ่งมันไม่มี นี่มองง่ายๆก็ได้ค่ะ งั้นข้อนี้เราก็จะได้สูตรแค่ เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เอ็กซ์ สอง หารด้วย หารด้วย เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง
หนึ่งบวก เอ็ม สอง
แทนค่า เอ็ม หนึ่ง ของเราคือห้ากิโลใช่ป่ะ
ครับ
คูณกับ x ของมันก็คือศูนย์บวกด้วย
บวก
ยี่สิบห้า คูณ สาม
คูณ
ยี่สิบ
ใช่ไหมเนี่ยคูณสาม
ใช่ครับ
หารด้วยห้าบวกด้วย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเป็น เจ็ดสิบห้าหารด้วยสามสิบ ได้ สองจุดห้า
ห้า
เมตร นะเพราะฉะนั้น เราก็เลยบอกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม ระบบ เอ็กซ์ ซีเอ็มระบบก็คือ
สองจุด สองห้า
สองจุดห้า เมตรกับศูนย์เมตร
หก
นะคะก็ตอบแบบ โอเคไหมคะข้อนี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เออทีนี้วัตถุถ้าเกิดมันไม่บอกมวลมา มันบอกเป็นพื้นที่ อย่างเช่นรูปนี้
โอ้โห
<laughs> ตาลายเลยใช่ไหม
น่าจะมีแบบฝึกหัดนะ
เดี๋ยวขอเขียนสูตรให้ดูก่อนมีมีค่ะมีแบบฝึกหัดค่ะ มีแน่นอนหกข้อ
ข้อนี้ด้วยซ้ำผมเชื่อ
นะคะ อันนี้นะคะลองดูนะข้อนี้เนี่ยไม่ให้มวลมาลูกจะเป็นลักษณะของบอกความกว้างความยาวมา มันก็จะเป็นพื้นที่ นะคะสูตรของมันก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีที่มันเป็นพื้นที่มานะคะมันก็จะเปลี่ยนจาก M อ่ะเป็น A ค่ะ ให้ A เนี่ยแทนพื้นที่ A แทนพื้นที่ นะถ้าถ้าอันนี้ก็จะประกอบไปด้วย พื้นที่ย่อย A คือพื้นที่ทั้งหมด โดย A เนี่ยเท่ากับ A หนึ่งบวก A สองบวกบวกบวกไป A N เป็นพื้นที่ย่อยนะคะอันนี้เป็นพื้นที่ย่อย เมื่อกี้เราเป็นมวลย่อยใช่ไหมอันนี้เป็นพื้นที่ย่อยเราสูตรเหมือนเดิมลูกเพียงแต่เปลี่ยนจาก M เป็น A เท่านั้นเองเป็น A หนึ่ง x หนึ่ง บวก A สอง x สอง บวกไป แล้วก็เป็น A n x n เมื่อกี้มันเป็น m ก็หารด้วย m อันนี้เป็น a ก็หารด้วย a ค่ะหารด้วย a หนึ่ง บวก a สอง แล้วก็บวกไป a n เช่นเดียวกัน y ก็เหมือนกัน เขียนเหมือนกันนะคะ a หนึ่ง y หนึ่งบวก a สอง y สอง บวกไป จนถึง a n y n แล้วก็หารด้วย a หนึ่งบวก a สองนักเรียนแคปไว้นะคะเพราะว่าของนักเรียนจะโหลดไม่ได้ครูจะวาง ไฟล์ต่างๆไว้ที่เพจครู ซึ่งมัน ส่งเป็นไฟล์ Word ไฟล์อะไรไม่ได้ครูจะใช้วิธีถ่ายรูปเอาไปลงให้นักเรียนกับไม่ก็เป็นวิดีโอถ่ายเป็น อ่าเป็นภาพนิ่งแล้วก็อัดเป็นวิดีโอให้นักเรียน โอเคพอเข้าใจสูตรไหมคะสูตรเหมือนเมื่อกี้เลย
เข้าใจครับ
นะเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยเพียงแต่เปลี่ยน M เป็น A เท่านั้นเองนะคะ เราก็มาดูรูปข้อนี้กัน ข้อนี้ เราจะแบ่ง เราจะแบ่งพื้นที่เป็นกี่พื้นที่ย่อยดีคะ
สาม
สามพื้นที่ย่อย พื้นที่ย่อยที่หนึ่งก็คือรูปนี้ใช่ไหม A หนึ่ง
ใช่
อันนี้เป็น A A สอง
เอสอง
ตรงนี้เป็น A สาม
สาม
อ่ะเรามาดูซิว่า A หนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ย
เอหนึ่ง
A หนึ่
เอครับ
งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ร้อย
A หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ลูก
Y คือสิบ อ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะถามหาพื้นที่เฉยๆก่อน A หนึ่ง
หกร้อยตารางเซนติเมตรครับ
ก็คือ
หกร้อยครับ
หกร้อยตารางเซนติเมตรถูกต้อง เพราะว่ากว้างคูณยาวเนาะ ต่อไป A สองค่ะ A สองก็คือรูปนี้
เอ
สามร้อยตารางเซนติเมตร
สามร้อยตารางเซนติเมตรใครไม่เข้าใจถามนะก็คือด้านนี้มันยาวสี่สิบแต่ข้างนี้มันยาวละสิบห้าก็สามสิบเพราะนั้นแสดงว่าตรงนี้ก็เหลือสิบแสดงว่าสามเหลี่ยม A สอง สี่เหลี่ยม A สองก็กว้างสิบยาวสามสิบนะคะ ต่อไป A สามค่ะ
สองร้อยตารางเซนติเมตร
สองร้อยตารางเซนติเมตรเยี่ยมมากนะคะพอเรารู้ A แล้วเราก็มาเข้าสูตร เอ็กซ์ ซี เอ็ม หา เอ็กซ์ ซี เอ็ม เอา เอ็กซ์ ซี เอ็ม นะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม สูตรของมันในนี้มันมีพื้นที่สามพื้นที่ เอ็กซ์ ซี เอ็ม ทีนี้เราจะหา เอ็กซ์ ซี เอ็ม เนี่ยเราต้องรู้ว่า เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ก่อน เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ครูใส่สีเขียวนะคะ เราจะต้องกำหนดอย่างที่บอกแล้วว่า ถ้าเราจะบอกตำแหน่งเราจะต้องบอกเทียบกับแกน x แล้วก็แกน y ซึ่งในรูปนี้ยังไม่มีแกน x แกน y เลย เราจะต้องใส่แกน x แกน y เข้าไป โดยที่ว่าใส่ไปแล้วเนี่ยจะต้องคิดง่ายๆ ในที่นี้คือเราจะใส่แกน x แกน y ตรงไหนนะคะครูก็แบ่งครึ่งที่นี่ค่ะ เพราะว่ารูปนี้มันสมดุลครูให้ใส่เส้นสีแดงให้เห็นภาพนะคะ อันนี้เป็นแกน y ใส่เข้าไปแกน y แล้วก็อีกอันคือแกน x แกน x อยู่แบบนี้นะคะ แกน y อยู่นี่ แกน x อยู่นี่ มองออกไหม
อ๋อ
เราก็ต้องมามองว่าพื้นที่ เอ หนึ่ง เนี่ย จุดศูนย์กลางของมันเนี่ย ตรงเนี้ยอยู่ห่างจากแกน x เท่าไหร่ แกน y เท่าไหร่ ต้องหา <coughs> จุดศูนย์กลางมวลของแต่ละพื้นที่ก่อนลูกเนี่ยครูมีสีเขียวสามอันนะคะ จุดที่หนึ่งเป็นของ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง นั้น อยู่บนแกน y ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ไม่ใช่ อยู่บนแกน y แล้วอันนี้อยู่บนแกน x ที่ x เป็นเท่าไหร่คะ
X เป็นศูนย์ครับ
x เป็นศูนย์
ศูนย์
y เป็นเท่าไหร่คะ
y ก็เป็นศูนย์
ไม่ใช่ เพราะว่าศูนย์มันต้องอยู่ตรงนี้สิ นี่มันอยู่กึ่งกลาง
อ๋อ
Y Y เป็นห้าครับ
ห้าเซนติเมตรค่ะ
ห้า
โอเค เก่งมาก ต่อไปมาดูของ เอ สอง บ้าง อย่าลืมนะคะ ค่าทุกอย่าง x ต้องวัดจาก เราอยากรู้ว่า x ห่างเท่าไหร่ก็วัดห่างจากแกน y มาเป็นแกนอ้างอิง เราอยากจะรู้ว่าอยู่ตำแหน่ง y ที่เท่าไหร่ต้องวัดจากแกน x ขึ้นไป เข้าใจที่ครูพูดไหม เช่นเราอยู่ตรงเนี้ยเราต้องรู้ว่าห่างจากแกน y เท่าไหร่ ตรงนี้เราจะบอก x กับ y ใช่ไหม บอก x ก่อน y ก่อน เราอ่าอย่างเช่นครูใส่ตรงนี้เป็นห้าเป็นสิบเป็นศูนย์ตรงนี้เป็นสองตรงนี้เป็นสี่พอมาบอกตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ยสมมติว่าครูบอกว่าตรงนี้ห่างกันสิบเมตร ตรงนี้ห่างกันสิบเซนเนี่ยตรงจุดเนี้ย ถ้าเราจะบอกตรงนี้ ถ้าเราจะบอกตรงนี้ ตรงนี้ก็จะต้องเป็น x สี่ y สิบ ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แต่ตรงจุดนี้ตรงเดียวกับมันก็ยังคง
ใช่ครับ
x เป็นสี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ y กูบอกจากนี่ไปนี่คือสิบใช่สิบไหม มันต้องใส่อะไรยี่สิบเพราะมันต้องวัดจาก
ไม่ใช่
ยี่สิบ
นี่ขึ้นไปใช่ปะลูก
ใช่ครับ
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 อ่าเพราะนั้นนักเรียนเข้าใจตรงนี้นะที่ครูจะพูดเนี่ยนะคะเพราะนั้นจุดที่สอง a สองเนี่ย x เป็นเท่าไหร่ลูก
สิบห้าครับ
ศูนย์
x ยังเป็นศูนย์อยู่ไหม
ยังเป็นศูนย์
เป็นศูนย์ครับ y เป็นสิบ
เพราะมันอยู่บนแกน y เหมือน
ไม่ใช่
กันใช่ไหมล่ะอ่าเป็นศูนย์ y ล่ะคะ
เออ x ศูนย์อยู่ครับ y เป็น
y เป็นเท่าไหร่
สิบห้า
ครับ
y เป็นเท่าไหร่นะ
ครับ
ยี่สิบห้าครับ
ครับ
ยี่สิบห้าถูกต้องเพราะว่าเราต้องวัดจากข้างล่างขึ้นไป
สิบ
จากนี่ไปสิบแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วต้องเอาครึ่งหนึ่งของอันนี้คือสิบห้า
ครับผม
สิบบวกสิบห้าได้ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
อันนี้ศูนย์กับยี่สิบห้านะ ทันไหมคะ อ้าวต่อไปลูกที่สามลูกที่สาม ต้องคลิกที่จุด
x ศูนย์ y
x ศูนย์ y เท่าไหร่นะลูก
x สิบห้าครับ
อะไรไม่ได้ยิน
สี่
สี่สิบสองจุดห้าใช่เปล่า
สี่สิบห้า
ทำไมสี่สิบสองจุดห้าเพราะตั้งแต่นี่ขึ้นไปเท่าไหร่ละ
สี่สิบ
สี่สิบและไอ้ตรงนี้มันสูงห้าใช่ไหมครึ่งหนึ่งของมันก็คือ
สองจุดห้า
สองจุดห้าเลยเป็นสี่สิบสองจุดห้าเข้าใจยัง
สองจุด
เข้าใจครับ
เออเข้าใจแล้วนะคะ
เข้าใจครับ
โอเคโอเค งั้นเราหา เอ็กซ์ ซี เอ็ม ได้ละสรุปแล้วเราได้ว่า นะเรามาเขียนตรงนี้นะคะถ้าใครกลัวงงกลัวหลุดก็ x หนึ่งของเราเท่ากับ x สอง เท่ากับ x สามคือศูนย์ใช่ปะ ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ่า
คือศูนย์
y หนึ่งคือห้า
ใช่ครับ
วาย
เซนติเมตร
ยี่สิบห้า
y สองคือ ยี่สิบห้าเซนติเมตร
ยี่สิบห้า
y สามคือ สี่สิบสอง
สี่สิบสองจุด
ห้าเซนติเมตรใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
โอเค อ่าแทนค่านะคะ ได้ x c m เท่ากับครูเอาสูตรนี้มาเลยนะ a หนึ่งคือ หกร้อย
A หนึ่ง A หนึ่งเป็น A หนึ่งเป็น
เออเดี๋ยว x x x มันเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น x c m ก็ต้องได้อะไรเลย
ได้ศูนย์
ได้ศูนย์ครับ
ได้ศูนย์เลยค่ะต่อไป y c m ก็เป็นหกร้อยคูณอะไร y หนึ่ง ห้า
คูณห้า
บวก
บวกกับ
สามร้อย
คูณกับ
คูณ
ร้อย คูณยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า บวกกับ
แล้วก็
สองร้อย
สองร้อย
คูณกับ
คูณ
คูณสี่สิบสองจุดห้า
สี่สิบสองจุดห้า หารด้วยเอาเตรียมกดเครื่องนะคะ หารด้วยหกร้อยบวกสามร้อยบวกสองร้อยค่ะ
สามพัน
พันหนึ่งร้อยครับ
ได้ เท่าไหร่เอ่ย
หกพันห้าร้อย
การหน้าที่ครูจะให้ไปวันนี้นะคะส่งนะ สิบคะแนนนะคะเฉพาะเรื่องจุดศูนย์กลาง ให้สิบคะแนน มันต้องถามไอ้พวกนั้นที่ไม่เข้าเรียนเลยวัชพลเนี่ยไม่เข้าเรียนเลย อ่าเล่นเน็ตเล่นได้ธนาทิพย์วัชพล ธิดารัตน์วรดา เคยโทรหา ได้เท่าไหร่ลูก
สิบเจ็ด
หนึ่งหมื่น
อ่าคำตอบรอช้าอ่ะสิบเจ็ดจุด
สิบ เจ็ด สิบ จุดสอง
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดเซนติเมตร
สอง
นะเพราะนั้นเราก็ตอบว่าเพราะฉะนั้น จุด c.m ของแผ่นโลหะ จุด c.m ของแผ่นโลหะคือ มันก็คือตอนนี้จะเห็นว่าแนวแกน x ไม่มีเลยก็ต้องวัดขึ้นไปใช่ไหม นะคะวัดขึ้นไปจากฐานข้างล่าง วัดขึ้นไปจากฐานล่างขึ้นไป ห่างจากฐานล่าง ห่างจากขอบล่าง เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด เซนติเมตร นักเรียนเห็นไหมว่าอันเนี้ยเราพอเราแบ่งแล้วคว้าซ้ายขวาเท่ากันเนาะถ้าเป็นวัตถุที่มันมีขนาดเท่ากันเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆแล้วไอ้วัตถุนี้สูงเท่าไหร่ เนี่ย จากเนี้ยถึงเนี้ย สูงเท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบห้าหรือเปล่าคะ
เออสี่สิบห้าถ้าครึ่งหนึ่งของมันล่ะคะ ครึ่งหนึ่งก็เป็นสี่สิบห้าหารสองก็เป็น
สอง
ยี่สิบสองจุดห้าค่ะ
ยี่สิบสองจุดห้าใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมคะเออถ้าเกิดวัตถุมันขนาดเท่ากันเนี่ยมันก็จะอยู่กึ่งกลางที่ยี่สิบสองจุดห้าแต่อันนี้ข้างบนกับข้างล่างใครใหญ่กว่ากัน
เออข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างมันก็เลยค่อนมาทางที่หนักกว่าใช่ไหมลูก
ข้างล่าง
ครับ
อ่ามันก็เลยสูงไม่ถึงยี่สิบสองจุดห้ามันก็เลยอยู่ที่ความสูงระยะ
ใช่
สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด เซนติเมตร มันถึงจะตั้งตรงได้วางตัวสมดุลได้อะไรพวกนี้นะคะ พอได้ไม่เอ่ยที่เป็นพื้นที่
ได้ครับ
นะคะ อ่างั้นการบ้านที่เป็นจุดศูนย์ถ่วงข้อที่หนึ่งคือข้อนี้
ฮ่า
มาแล้วข้อที่หนึ่ง
แบ่งเป็นสามลูก
รูปนี้ครูให้ครูให้แกน x แกน y มาไหม
ไม่
นะคะอย่าลืมนะแบ่งเราต้องง่ายนักเรียนคิดว่าอันนี้ครูบอกกันเลยว่าแกน x อะนักเรียนแกน y นักเรียนก็ใส่เส้นนี้เลยนี่คือแกน y อยู่นี่แล้วก็แกน x ก็เป็นเส้นนี้เราจะแบ่งพื้นที่นี้เป็นกี่รูปดี
เออสองลูกก็ได้ครับ
สาม
สอน
สองแค่นั้นเองสองนี้แบ่งได้กี่แบบ
สอง
สองแบ่งอะไรแบ่งได้กี่ครับ
แบ่งว่าแบ่งรูปสี่เหลี่ยมอันเนี้ยเป็นสองรูปได้กี่แบบ
ได้ขอคิด
ได้สองแบบ
ได้สองแบบ
อ่าได้สองแบบนะคะแบบที่หนึ่ง
ผมจะตัด
แบบที่หนึ่งสัตว์
แบบที่หนึ่งคือตัดกลม
แบบที่หนึ่งคือ
ให้เป็นสี่เหลี่ยม
ตัด ตัดอย่างนี้ใช่ไหม
ผืนผ้า
ใช่ใช่
ได้ครับ
อันนี้คือ เอหนึ่ง
ครับ
อันนี้คือ เอ สอง แบบที่สองก็คืออันนี้ เอ หนึ่ง อันนี้ เอ สอง เลือกเอาจะเอาแบบไหนอย่าลืมว่าแต่ละแบบหนูต้องหาว่า เอ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอ สอง เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ต้องบอก
พื้นที่
x หนึ่ง กับ y หนึ่ง ของ เอ หนึ่ง ถูกปะ
ครับ
แล้วก็ x สอง y สอง ของ เอ สอง ทำเหมือนข้อเมื่อกี้ค่ะเรียนจะต้องรู้ว่า เอ หนึ่ง เอ สอง มันไหน x หนึ่ง x สอง มันไหนก็ใส่อย่างนี้นะอันนี้ข้อมีข้อเดียวที่เป็นพื้นที่นอกนั้นอ่ะข้อที่เหลืออันนี้ข้อที่หนึ่งแถบย่าง
แคปแล้วครับ
ข้อที่เหลือเป็นอีกหกข้อย่อย
โอ้โห
โอ
อ่านะคะคล้ายๆกันนักเรียนนะฝึกทำนักเรียนจะได้เป็นไงคะใครไปเรียนวิศวะอันนี้ต้องใช้นะใครเรียนวิศวะอันนี้ก็ต้องใช้อันนี้ง่ายไหม
้
ง่ายเขาให้หมดแล้ว
ข้อนี้ง่ายนะคะเพราะว่าเหมือนตัวอย่างข้อนี้ อันนี้วางตัวอยู่แนวอะไรอย่างเดียว
วางตัวอยู่ในแนว x นะครับ
แนว x อย่างเดียวเพราะนั้น วาย ซี เอ็ม เป็นเท่าไหร่เนี่ย
Y C M
วายซี
ศูนย์
เอ็ม เป็นศูนย์ครับ
ศูนย์ อันนี้วางตัวอยู่แนวไหนคะ
แนว Y
แกน y ครับ
แนว y อย่างเดียวเพราะนั้นแนว x ไม่มีก็ เอ็กซ์ ซี เอ็มเป็น
ศู
เป็นศูนย์
นย์
ศูนย์นะคะ
ครับ
เอ็กซ์ ซี เอ็ม เป็นศูนย์อันนี้ข้อนี้ให้มา
เออเมื่อกี้ผมแคปไม่ทันครับ
เห็น ชัดแคปไม่ทันเดี๋ยวครูย้อนกลับไปข้อหนึ่งทันยังลูก
แคปนะคะ
ต่อไปข้อสองข้อสองเดี๋ยวส่งไฟล์ให้ซ้ำอีกทีนะคะต่อไปข้อสามข้อสามนี้ให้จุดมาเออให้มวลมาสี่ก้อนใช่ไหมเนี่ย
หก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สี่ก้อนนี้นี่ชัดนักเรียนมองเห็นชัดปะคะเนี่ย
คน
ไม่ครับผม
ชัดครับ
ครูซูมไม่ได้วะอันนี้ต้องบอกอ่าอย่างเช่นอันนี้ค่ะสองกิโลกรัมจุด
สอง
x กับ y มันเป็นเท่าไหร่จุดพิกัด
สอง
x เป็นเท่าไหร่
สองกับลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
สอง
สอง
x
กับลบ
กับลบหนึ่ง
x สอง y เป็นเท่าไหร่ลูก
ลบ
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 หนึ่ง
ลบหนึ่ง
หนึ่ง
อย่างละ
เออลบหนึ่งนักเรียนก็มันเป็นลบก็แทนค่าลบไปนะนักเรียนก็บอกไปตามนี้อันนี้ก็เป็นอะไรนี่เป็นอะไรเป็นอะไรนะคะทำเหมือนเดิมค่ะต่อไปข้อสี่ข้อสี่อยู่แนวอะไรอย่างเดียว
ไป
สี่
อยู่ในแนว
ใช้
เอ็ก
x
อ่าแนว x เพราะนั้น วาย ซี เอ็ม เป็น
เป็นศูนย์
ร้อย
ศูนย์
เป็นข้อนี้บอกพิกัดมาให้แล้วเรียบร้อย
หนึ่งสองห้าสามเจ็ดหนึ่ง
สองห้าสามเจ็ดหนึ่งนะคะง่ายๆค่ะ
หกเนี่ยแหละผมว่า
เอาให้